ถ้าเป็นคนที่ไม่เก่งภาษาแล้วแล้วก็นำใช้เป็นหูฟังรุ่นนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตัวหูฟังเขาแปลภาษาได้ถึง
แนะ ครับ
135 ภาษา และที่สำคัญตัวหูฟังสามารถใส่ได้ตลอดทั้งวัน
และ
และเวลาที่ใส่แล้วจะไม่มีอาการเจ็บหูแน่นอนสำหรับหูฟังแปลภาษาตัวนี้เป็นของ
และ สำ
Lenovo Erazer XF51 ใช้งานต่อเนื่องได้
ใช้
4-5 ชั่วโมงรวมแบตเตอรี่ของเคสชาร์จได้นานถึง
ถ้า
20 ชั่วโมง และหูฟังตัวนี้เขายังเหมาะสำหรับการใส่ออกกำลังกายเพราะว่าตัวหูฟังเขามีความกระชับใส่แล้วไม่หลุดออกจากหู
และ เพราะ
และเสียงของเขาเป็นแบบรอบทิศทาง
และ
360 องศา รวมไปถึงใช้ในการคุยโทรศัพท์ได้อีกด้วยฟังรองรับการเชื่อมต่อมือถือได้ทั้ง
หู
iPhone และ Android และในการเชื่อมต่อเขาเชื่อมต่อได้ไวมากๆส่วนการแปลภาษาเขาใช้งานคู่กับแอปชื่อว่า
และ ส่วน
Semi ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง
ซึ่ง
iOS และก็ Play Store เขาเป็นแอปฟรีไม่เสียตังค์
ซึ่ง
ถ้าเราต้องการใช้หูฟังในการแปลภาษา ให้เราเลือกใช้เป็นเมนูที่ 4 และก่อนที่จะใช้งานอย่าลืมเปลี่ยนภาษาก่อนนะ
และ คุณช่วยสอนภาษาจีนให้หน่อย
你能教我中文吗？
เราสามารถใช้หูฟังแปลภาษาในที่ประชุมได้ด้วยนะ AI ของเขาจับคำพูดได้ไวแปลได้อย่างรวดเร็วคุณภาพเสียงหูฟังจะเป็นยังไงไปลองฟัง
ตัว และ ส่วน
มันโคตรจะว่างพื้นที่เคียงข้างยังไม่มีใครจับจองหัวใจหนูว่าง
และภายในเซ็ตเขาแถมกล่องใส่หูฟังมาให้เขาเป็นกล่องที่ใส่แข็งแรงไม่ก๊องแก๊ง
ซึ่ง
ใครที่สนใจอยากสั่งหูฟังเอาไว้ใช้งานแปะพิกัดตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือไว้เรียบร้อยแล้วตอนนี้ทางร้านกำลังจัดโปร
ทั้ง ผม ซึ่ง
flash sale ใจกดสั่งได้เลยนะครับ
สน